สวัสดีค่ะแม่ตะวันทำเกษตรค่ะวันนี้พามาดูโดรนนะคะ วันนี้ ที่บ้านแม่ตะวันใช้โดรนมา พ่นฆ่า หญ้าในนาข้าวค่ะ นี่ใช้โดรน เกษตรยุคใหม่เนาะ ค่าแรงเขาคิดไร่แล้วแค่80 บาทนะคะแต่ถ้าเราใช้คนนี่ก็120เนี่ย พอยาหมดเนี่ยมันรู้นะเนี่ยเครื่องเนี้ยบินกลับเลย ยาหมดก็บินกลับเลยค่ะ นี่เจ้าของ กำลัง เจ้าของเขาก็จะมีเครื่องคอยนี่ เจ้าของจบปริญญานะคะเนี่ย
แล้วมันเอายาไอ้นี่ไปฆ่ามันไม่ได้ระเบิดทิ้งแต่มันพาเราก็บ่
ติดไว้รีบติด
เจ้าของ
ได้แพงด้วย
รีบติดเอาแล้วรีบติดเดี๋ยว
แต่มันได้ญี่ปุ่นมันก็ดีแหละมันญี่ปุ่นมันบ่มีมันบ่เก่งเท่าจีน
พรุ่งนี้
เติมน้ำยาแล้ว
ระวังมันติด
กำลังขึ้น
ใบไม้
กำลังไป โอ้เครื่องมันแรงมากเลย
แล้วมันก็คนมัน
นู่นมาแล้ว
เหนือได้เลย คนที่ห้าได้เลย
พ่นยา
เออ มันเขาไปฟังกันเลยมันเขาก็ เรื่องอะไร เขา เขาเรื่องนั้น มันไอ้เนี่ยมัน
เจ้าของกำลังควบคุมเครื่องนะคะ เนี่ยเจ้าของก็จบปริญญานะเขาบอก
เห็นหลังรถอ่ะ ตอนนี้มันทำได้มันหลาย
เขามาทำงานแบบนี้ รายได้ดีด้วย แล้วตัวเหมือนแมงมุมเลย
โอ้ตายไม่เหลืออะไร ไม่เหลือไว้มีน้องเลย
แล้วก็กระโจน
ต้องใส่พร้อมทีเดียว
มันมองไม่เห็นเรา
มานู่นแล้วค่ะ เกษตรยุคใหม่นะคะใช้โดรน บิน ฉีดฮอร์โมนก็ได้ค่ะฉีดยาฆ่าหญ้าใส่ปุ๋ยหว่านข้าวได้ทั้งนั้นเลยค่ะ น้ำยาหมดมันจะบินกลับเลยค่ะ เนี่ยค่ะน้ำยาหมดบินกลับมาเลย มีคนคอยควบคุมอยู่เนาะ เจ้าของกำลัง ยาใส่ถังแล้วก็ใส่ไปในเครื่องโดรน เติมน้ำยาลงไปค่ะ เจ้าของเขา บอกเขาจบปริญญานะคะทั้งคู่เลยแต่มาทำงานเงินดีค่ะเขาบอก ไม่ต้องเรียนสูง ก็ทำ อาชีพนี้ได้เขาบอก ก็เปลี่ยนอาชีพ แต่ก่อนกินเงินเดือน แล้วมาทำแบบนี้ ไปโน่นแล้วไปโน่นแล้วไปแล้วค่ะไปแล้ว บินมาโน่นแล้วนะคะ มันบินไกลมากเลยเพราะ ที่นาก็ เป็นกิโลได้ยาวไปอ่ะ นี่ค่ะ เป็นเกษตรยุคใหม่ โดรน น้ำยาหมดก็บินกลับมาเติม ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ แม่ตะวันก็ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ คนควบคุมยืนอยู่ตรงนั้น